โย่สวัสดีทุกคนที่บังเอิญกดมาดูคลิปนี้นะคะ ก็แบบว่าคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำตัวละค่ะ มั้งนะ งั้นเราขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ชื่อก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ก็เรียกว่า Mint ละกันนะ อายุก็ตามนี้เลยค่ะ ถ้าทุกคนดูจากพื้นหลังแล้วก็น่าจะรู้นะคะว่าเราชอบเรื่องฮานาโกะคุงวิญญาณติดที่มากค่ะ love เลยค่ะ ที่หนึ่งในดวงใจเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราสร้างช่องนี้มาเพื่อจะทำเรื่องเกี่ยวกับฮานาโกะคุงค่ะ เช่น การ spoil มังงะที่ยังไม่มีในอนิเมะ หรือจะเป็นการแบ่งปันทฤษฎีที่เราคิดออกมาได้ หรือเพื่อนๆของเราที่เคยคิดได้ เราก็จะมาบอกแบ่งปันความคิดเห็นของทุกคนนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วมั้ง ไม่ก็อาจจะมีแบบเพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะคะ จะบอกอะไรให้นะคะ เรามีอะไรจะอวดด้วยค่ะ ก็คือ เราเกิดในวันที่ซึคาสะกับฮานาโกะคุงเกิดค่ะ ทายซิวันอะไรเดือนอะไร เฉลยวันที่ 25 เดือน 11 นั่นเองค่ะ คือแบบเราดีใจมากเลยค่ะที่เกิดวันนี้เดือนนี้ เพราะว่ามันตรงกับตัวละครที่เราชอบทั้งสองตัวเลยค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ จะบอกว่าถ้าเราลงคลิป spoil อะไรแบบนี้ คือเราอาจจะพูดไม่ชัดหรือว่าอะไร หรืออาจจะมีเสียงรบกวน ก็คือเรามีงบแค่นี้ค่ะ โทรศัพท์เครื่องเดียวค่ะ ขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เราก็มีงบอยู่แค่นี้ละค่ะ กับโทรศัพท์เครื่องเดียว คลิปต่อไปเราจะทำเกี่ยวกับการ spoil ฮานาโกะคุงที่ยังไม่มีในอนิเมะนะคะ เราก็มือใหม่นะคะ ถ้าจะติอะไรก็เชิญเลยค่ะ แต่อย่าแรงนะคะ เราเองก็มีความรู้สึกนะคะ เสียใจเป็นค่ะ สัปดาห์หนึ่งเราก็จะลงคลิปประมาณ 2-3 คลิปนะคะ ก็เฉพาะช่วงปิดเทอมนี่แหละค่ะ แต่ถ้าพอเปิดเทอมแล้วก็อาจจะสัปดาห์หนึ่ง1คลิปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ช่วงปิดเทอมเราก็เบื่อๆนะคะ เลยสร้างช่องนี้ขึ้นมาจริงๆ ช่องนี้เคยเป็นช่องทำคลิปกาชาแล้วเลยค่ะ แต่ก็รับไม่ได้ค่ะ ลบไปแล้วค่ะ งั้นเอาเป็นว่าจบแค่นี้แล้วกันเนาะ แต่ถ้ามีใครสงสัยหรือมีอะไรอยากถามเกี่ยวกับเรื่องฮานาโกะคุงวิญญาณติดที่ ก็สามารถถามได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ เราก็จะตอบเท่าที่รู้นั่นเลยค่ะ หรือมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับตัวเราก็ลองถามดูค่ะ เดี๋ยวเราอาจจะตอบก็ได้ เป็นเรื่องที่พอจะตอบได้อะเนาะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ